วันนี้ผมมีนัด กับนักชิมอาหารจากอังกฤษ นะ ทำไมต้องบ้านกูด้วยวะ ข้าวสาลี พริกบด ซีเรียล มายองเนส หมุนไป หม้อพร้อมฝา ตักน้ำลงไปจับน้ำที่ล้างมือลงมาแล้วนี่แหละนำบงวางบีบบนนี้ใส่นมลงไป นี่กวาดซีเรียลลงไปในนี้แล้วก็ฉีกไป น่ากิน เฮ้ สวัสดีครับผมคือหมึกดำนะครับเห็นตัวกูดำแล้วชื่อหมึกดำครับผมมาจากอังกฤษเพื่อที่จะมากินอาหารเย็นที่สวีเดนครับตายอดตายอยากมาหลายปีกันเลยทีเดียวกูหิวชิบหายแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาที่สวีเดนหวังว่าจะได้กินอาหารที่สุดยอดสำหรับที่ผมมาวันนี้นะครับ ก็ทำเฮียอะไรวะกูยังไม่ทันเสร็จเลย กูยังทำไม่เสร็จเลยนะเนี่ย ตอนนี้คือสถานการณ์ที่ทุกครัวต้องมีกันนะครับผม เอาตังค์ไปซื้อของครับผมก็คือของหมดนะฮะกูหิวมาเป็นปีเพื่อที่จะมาแดกการบ้านมันนะฮะแต่ก็ของหมดอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับผมนะก็รอ เฮ้ยแดกแม่ง เบอร์รสชาติมันดีสำหรับคุณมันดีต่อคุณนะครับ แดกแม่งไอ้กินเข้าไป นี่ผมหิวนะครับ หิวห่าอะไรกูยังทำไม่เสร็จเลยไปนั่งเก้าอี้ไปรอเลย เอ้าก็กูหิวนะครับมึงหาอะไรมาให้กินได้ไหมเอาไปแดกนี่ไงเดี๋ยวกูจะแดกให้ดู ไม่เห็นหน่าช้อนมาเดี๋ยวกูกินให้ดู กูป้อนกูป้อนไม่เป็นไรครับผมกินเองได้ โอ้ดีครับกิน ดีครับอร่อยใช่ไหมกินต่อไป โอเคกูไปทำอาหารละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมายองเนสรุ่นนี้มันหมดอายุหรือยังเนี่ยกูถามจริงเหอะรสชาติมันดูเปรี้ยวๆนะแล้วก็มันไม่ใช่มายองเนสที่สำหรับกินดีๆนะที่ผมคิดว่าอ้าวเฮ้ยไม่ตอบกูด้วย นม เอามาแดก แม่งเอ้ยใกล้เสร็จแล้วโอ้สุดยอดเลยใกล้เสร็จกูหิวชิบหายแล้วล่ะตอนนี้นะ ดูดิ คงมีอะไรให้กินก่อนรองท้องไหมเอาไปแดก นี่อาหารดีใกล้สดแล้วรีบกิน อ๋อโอเคครับอาหารใกล้สุกแล้วนะ วางจานวางจาน มึงนี่กินเข้าไปกินกิน แดกแม่ง รออาหารหลักมาแล้ว นี่ อ่ะดูเห็นไหมเนี่ยของที่มึงอยากกิน เอาไปแดก เห็นว่ามึงมาจากอังกฤษไงก็อยากทำอาหารพื้นบ้านสวีเดน ข้าวต้มนมสดนี่แหละเป็นอาหารที่สุดยอดใส่พริกป่นลงไป อ้าวลองกินดู นะ เดี๋ยวผมจะกินกับคุณเองมา ใส่นมโอเคใส่นมนะครับ ใส่พริกป่นใส่นมเอาทอมเอาไปแดกใส่พริกป่นด้วย แดกอันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย มึงต้องไปทำอาหารไอ้บนเรือนก็ได้นั่นแค่ซีเรียลใส่ลงไป พอละแดกให้หมด โอ้กูว่ากูจะแดกหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห ดูสิเนี่ยว่าในถาดกูมีอะไรมั้งเนี่ย เละเป็นขี้เลยคนรู้อะไรไหมที่คุณใส่มาให้ผมเนี่ยผมยังกินไม่หมดเลยสักอย่างเนี่ยรู้อะไรไหม ผมกินเข้าไป กูยังพูดไม่เสร็จเลยแดกต่อก็ได้ นี่กูว่าถ้ากูกินไม่หมดเนี่ย ผมเดาว่าถ้าไอ้มายองเนสนี้มันหมดอายุแล้วจริงนะจริงเหรอ เอ้ยไม่จริง กูขี้เกียจไปนั่งขี้ในส้วมแล้วนะกูเบื่อที่มึงจะมาบอกว่าอาหารมันหมดอายุ ไหน ไหน ไหนชิมสิว่ามันรสชาติมันเสียจริงๆไหม โอ้ช่างแม่งเถอะ